ขอบคุณ ท่าน ผู้อำนวยการการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้ การรับสมัครนายกอบจ.ร้อยเอ็ดมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับตอนนี้ครับ
อ๋อตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะครับ ในการรับสมัครวันแรกวันนี้นะครับ ก็ มีผู้ให้ความสนใจทั้งมาสมัครทั้งในส่วนของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ไปจัดการเลือกตั้งโดยเฉพาะ คณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ แล้วก็คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด
เขตเลือกตั้งที่มีผู้
และผู้อำนวยการเลือกตั้งพร้อมเจ้าหน้าที่ของการบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ยื่นความจำนงที่จะมาสมัครรับเลือกตั้งนะครับเกินกว่า1 คนนะครับ
มีความพร้อมนะครับ เนื่องจากว่าเราได้จัดเตรียมการทุกอย่าง
เขต อำเภอเมืองสวงนะครับยื่นความจำนงก่อนเวลา
ไว้ อย่างรัดกุมรอบคอบ
8.30 น.
นะครับส่วนการดำเนินการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ
นะครับ 3 คนนะครับ อำเภอทุ่งเขาหลวงนี่ก็ 2 ท่านนะครับ
เราค่อนข้างเชื่อมั่นและก็มั่นใจ
อำเภอเชียงขวัญนะครับ3 คนนะครับ
นะครับว่า การจัดการเลือกตั้งจะเป็นไปด้วยความ
อำเภอศรีสมเด็จก็ 2คนโพชัย 2 คน
เรียบร้อยและบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่ให้ความสนใจ
นะครับหนองพอกเขต 1 2 คน นะครับ ธวัชบุรีก็
ในการจัดการเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับขอบคุณมากครับ
ไม่มีนะครับ พนมไพรเขต
ท่าน ชีวามวยดีผู้อำนวยการ การเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้ การรับสมัครนายกอบจ.ร้อยเอ็ดเหตุการณ์เป็นไงครับท่านครับ
วันนี้นะครับเนื่องจากว่าผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่นะครับ ก็อาจจะมีความไม่เข้าใจนะครับเรื่องข้อกฎหมายในส่วนของตัวผู้สมัครแล้วก็ทีมงานนิดหนึ่งครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับการดำเนินการก็เป็นไปตามระเบียบเป็นไปตามขั้นตอน นะครับก็ถือว่าผู้สมัครทั้ง3รายเนี่ยนะครับ เปิดให้มีการประชุมแล้วก็สามารถตกลงกันได้
ครับ
นะครับตกลงกันได้ ซึ่ง หลังจากตกลงกันแล้วนะครับก็ปรากฏว่า ผู้ที่ได้ ตกลงกันผู้ที่ได้ หมายเลขผู้สมัครนะครับลำดับที่1ก็คือท่านเอกภาพพลซื่อ นะครับท่านผู้สมัคร ที่ได้หมายเลขที่2ก็คือท่าน สถาพร ว่องสัตนพงศ์ครับ แล้วก็ผู้ที่ได้ หมายเลขสมัครลำดับที่3ก็คือท่านมังกรยนตระกูล นะครับ ก็เป็นไปตามขั้นตอนระเบียบของข้อกฎหมายนะครับ ก็อยากจะฝากนะครับ วันเนื่องจากว่าเราห่างหายจากการเลือกตั้งมาเป็นเวลานานนะครับเป็นเวลานาน วันนี้นะครับ การรับสมัครเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างคึกคักเนื่องจากพี่น้องประชาชนให้ความสนใจรวมทั้งท่านสื่อสารมวลชนทุกแขนงด้วย นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณอย่าลืมว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ นอกจากเราจะห่างหายไปนานแล้วก็เป็นการเลือกตั้งครั้งแรก
ครับ
นะครับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายเลือกตั้งฉบับใหม่ นะครับนอกจากนั้นก็ ยังมีประเด็นหนึ่งก็คือการเลือกตั้งภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด นะครับ การดำเนินการการเลือกตั้งนะครับทั้งด้านงบประมาณทั้งด้านบุคลากร และก็ ด้านคนสำคัญนะครับแล้วก็ได้ดำเนินการไปซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็จะดำเนินการไปตามแผนและขั้นตอนนะครับตามกฎหมายที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดไว้ หน่วยเลือกตั้งก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับหน่วยเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยนะครับ มีทั้งหมดนะครับ 2,561 หน่วย ซึ่งแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็น36เขตนะครับสมาชิกแล้วก็1เขตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับ
นะครับถามว่าความพร้อมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตอนนี้นะครับทั้งคนงานและก็เงิน มีความพร้อม 100%
ครับ
นะครับมีความพร้อม 100% แล้วก็เชื่อว่าการจัดการเลือกตั้งนี้นะครับ จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบริสุทธิ์ยุติธรรม นะครับขอให้พี่น้องประชาชน ได้สบายใจและก็ออกกันมาใช้สิทธิ์เยอะๆนะใช้สิทธิ์เยอะๆครับที่ขอฝาก
ใช้สิทธิ์เยอะๆเรารับสมัครถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
เราสมัครถึงวันที่6ครับ
ครับ
สมัครถึงวันที่6แล้วก็วันลงคะแนนก็คือวันเลือกตั้งก็คือวันที่20วันที่20ธันวา
ครับ
นะครับ
อืม
ก็เชิญชวนนะครับขอใช้ช่องทางเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับในการรับสมัครวันแรกวันนี้นะครับขอบคุณท่านสื่อสารมวลชน
ครับ
ทุกแขนงทุกสาขานะครับ
ต่อไปก็หลังจากรับสมัครเรียบร้อยแล้วก็ทางด้าน องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะประกาศให้ประชาชนรับทราบไหมครับ
ครับผมครับก็ทั้งรูปแบบการประชาสัมพันธ์ทั้ง
ครับ
รูปทั้งวิทยุแล้วก็สื่อโทรทัศน์นะครับแล้วก็ ป้ายประชาสัมพันธ์
ข้อพึงระวังในการปฏิบัติของผู้ใช้สิทธิ์ของผู้ เลือกตั้งเนี่ยของประชาชนเนี่ยจะทำไงครับข้อควรระวัง
ก็คืออย่างนี้นะครับภายใต้ข้อจริงๆแล้วนะครับกฎหมายข้อใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงก็มีเปลี่ยนก็ไม่เยอะมากแต่หลักๆจริงๆก็คือถ้าพี่น้องประชาชนนะครับรอบนี้นะครับการเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งสิ่งที่จะเห็นชัดเจนคือหน่วยเลือกตั้งอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากรูปแบบเดิมนิดนึง
ประชาชน
นะครับภายใต้มาตรการโควิดเนี่ยนะครับ
แล้วเขาเลือกกี่กากี่เบอร์แล้วเลือกกี่ใบ
บัตรออกยังครับ
อ๋อบัต
บัตรออกก็ยัง
รยังครับบัตรยังเดี๋ยวเรา
ใบเดียวสองเบอร์หรือยังไง
ไปรับบัตร อ๋อคนละใบกันครับ
คนละใบครับเลือกนายกอบจใบหนึ่งเลือกสมาชิกอบจใบหนึ่ง
สมาชิกใบหนึ่งเลือกนายกใบหนึ่ง ครับผม ครับผมครับแต่เนื่องจากเหมือนที่ผมเรียนข้างต้นนะครับเนื่องจากว่าอยู่ภายใต้สถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาประเด็นก็คือมันจะมีเราจะมีแอลกอฮอล์ล้างมืออยู่ในหน่วยเลือกตั้งหลายจุด
เออ
ผมก็มีความเป็นห่วงกังวลนะครับว่ามันจะเลอะมันจะเปื้อน
ครับ ครับ
เนื่องจากโดนหมึกเดินอะไรเนี่ยครับก็ให้ท่านระมัดระวังผมกลัวว่าจะทำให้บัตรเลือกตั้งเนี่ยนะครับ มี สัญลักษณ์อื่น
สัญลักษณ์อื่น
จะทำให้เป็นบัตรเสียได้
เป็นบัตรเสียได้
นะครับก็ให้ระมัดระวังสิ่งที่จะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะมีคูหาพิเศษ
ครับ
คูหาพิเศษเนี้ยนะครับใช้สำหรับบุคคลที่ หลังจากวัดอุณหภูมิ ก่อนที่จะเข้าหน่วยเลือกตั้งมีการวัดอุณหภูมิวัดอุณหภูมิร่างกาย
ครับ
ถ้าอุณหภูมิเกิน37องศาเนี่ยนะครับ
เข้าได้ไหม
จะแยกไปใช้เข้าได้ครับสามารถใช้สิทธิ์ได้เราไม่สามารถตัดสิทธิ์
อ๋อ
ผู้ที่มีอุณหภูมิเกินได้ถึงแม้จะป่วยนะครับถือว่าเป็นสิทธิ์ขั้นต้นของพี่น้องประชาชนแต่เราจะมีคูหาพิเศษ
ผู้หาพิเศษ
อีกคูหาหนึ่ง
เออ
แยกออกสำหรับผู้ที่มีอุณหภูมิเกิน37องศา
ครับ
เดินไปใช้สิทธิ์นะครับ แล้วก็กระบวนการขั้นตอนต่างๆนะครับในหน่วยสมัครก็จะมีในหน่วยเลือกตั้งก็จะมีการป้องกัน มีทั้งหน้ากากอนามัยมีทั้งเฟสชิลด์มีทั้งแอลกอฮอล์ล้างมือ
ครับ
นะครับก็ให้ทุกท่านสบายใจว่า ความพร้อมนะครับความพร้อมของการบริหารส่วนจังหวัดพร้อมเต็มที่ นะครับสำหรับการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้ นะครับก็สุดท้ายก็ขอบคุณท่านสื่อสารมวลชนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ
อย่าลืมนะครับวันที่ 20 ธันวานี้นะครับออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่าน
20 ธันวาคม ไปกันเยอะๆเลย
ครับเลือกคนดีเข้ามาบริหารบ้านเมืองครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ปากน้ำแน่ปากน้ำแน่ แล้วจะดวงจี เอา สจเบอร์2เอกภาพเบอร์1 เบอร์1 เออ
เรื่องสองเรื่องหนึ่งเดี๋ยวสิรู้ตามเบอร์3